จากที่ได้เกริ่นไปในช่วงต้นนะคะว่ากรมอุตุนิยมวิทยาค่ะเขาก็ได้มีการออกประกาศเตือนนะคะเกี่ยวกับพื้นที่ภาคใต้ค่ะว่าจะมีฝนเพิ่มขึ้นรวมไปถึงมีฝนตกหนักถึงหนักมากในบางพื้นที่นะคะซึ่งก็จะเริ่มตั้งแต่วันที่สามสิบพฤศจิกายนนะคะไปจนถึงวันที่ห้าธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้าล่าสุดค่ะรองผู้ว่าราชการจังหวัดยะลาเองก็ได้มีการสั่งการนะคะว่าให้ทุกหน่วยค่ะเตรียมพร้อมรับมือค่ะ นายก้องสกุลจันทราชรองผู้ว่าราชการจังหวัดนะคะปฏิบัติราชการแทนผู้ว่าราชการจังหวัดยะลาผู้อำนวยการจังหวัดได้มีการสั่งการไปยังนายอำเภอทุกอำเภอองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นทุกแห่งและก็หน่วยงานที่เกี่ยวข้องในพื้นที่ของจังหวัดยะลาให้มีการเฝ้าระวังสถานการณ์อุทกภัยพร้อมกับมีการเน้นย้ำแปดอำเภอนะคะว่าให้มีการเฝ้าระวังสถานการณ์น้ำท่วมฉับพลันน้ำป่าไหลหลากและน้ำท่วมขังด้วยให้สังเกตระดับน้ำเพิ่มขึ้นอย่างฉับพลันแล้วก็ระดับน้ำล้นตลิ่งนะคะที่บริเวณแม่น้ำปัตตานีค่ะรวมไปถึงแม่น้ำสายบุรีอ่างเก็บน้ำขนาดใหญ่ที่มีแนวโน้มปริมาณน้ำสูงกว่าเกณฑ์แล้วก็รวมไปถึงจะต้องดูเกี่ยวกับเรื่องว่าน้ำจะขึ้นมากน้อยขนาดไหนค่ะ
ครับ ซึ่งนะครับโดยเฉพาะนะครับที่เขื่อนบางลางนะครับได้มีการพิจารณาเรื่องของการบริหารจัดการน้ำให้มีความเหมาะสมเพื่อที่จะไม่ให้เกิดผลกระทบพร้อมทั้งมีการติดตามสถานการณ์น้ำอย่างใกล้ชิดแจ้งเตือนไปยังพี่น้องประชาชนที่อยู่ในพื้นที่เสี่ยงภัยให้ได้ทราบล่วงหน้าและก็ประชาสัมพันธ์นะครับให้ติดตามข้อมูลนะครับเรื่องของสภาวะอากาศและข่าวสารจากทางราชการนะครับอย่างใกล้ชิดในช่วงของนี้ในช่วงของของวันนี้จนถึงวันที่ห้าธันวาคมด้วยครับ